วันนี้มาเช้าจังเลยนะ
อ๋อ ฉันรีบมาเคลียร์งานอะ เอออีฟ ฉันเห็นแกปล่อยผมมาทำงานทุกวันอะไม่ร้อนหรอ
ไม่นะ
ลองมัดผมดูไหม ฉันว่าโครงหน้าแกสวย ถ้ามัดผมอะจะสวยกว่านี้อีกนะ
จริงเหรอ
ไหนแกลองรวบผมดูสิ
โหอีฟ แกอะมัดผมสวยก็ปล่อยอีกนะ
ไหน ลองดูทรงนี้สิ เออทรงนี้ก็สวยจริงด้วย
โอ้ยนี่มาเดือผมฉันยุ่งหมดแล้วเนี่ย
อืฉันว่าใช้มือเซ็ตผมอย่างเดียวอะมันไม่ได้หรอกนะ ไหนๆก็หวีผมแล้ว ฉันว่ามัดผมไปเลยสิ
มาเดือแกมาได้ฉันเลยเพราะว่าแกเป็นคนทำให้ฉันหัวยุ่ง
เออ ก็ได้ เอาเสร็จละ
เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าอีฟมัดผมแล้วสวย
จริงเหรอพูดซะฉันอยากเห็นเลย
อ่ะ นี่กระจก
อุ๊ยสวยจริงด้วยอ่ะ
กระจกมันหลอกตาหรือว่าแกหลอกตัวเองฮะ
นี่วันนี้เล่นฉันหลายดอกแล้วนะ
ขอโทษนะ ฉันขอเก็บเงินได้ไหม
เก็บเงินค่าอะไรหรอ
นั่นสิ
ก็ ค่ายาง ค่าหวี แล้วก็กระจกไง ฉันเอามาขายที่ออฟฟิศหารายได้เสริม
นี่มันหลอกขายกันชัดๆเลย
ใช่เนียนเลยนะ
เอาหน้า อุดหนุนเพื่อนหน่อย
อืมก็ได้เท่าไหร่อ่ะ
ก็ยาง20หวี30กระจก20รวมเป็น70 บาท
งั้นเดี๋ยวฉันโอนให้พร้อมเพย์เดิมนะ
ใช่ ขอบใจนะ แกเป็นลูกค้าคนแรกของฉันเลยนะเนี่ย
ขอให้ขายดีๆนะ
อืม ขอบคุณนะ ไหวไหมคะเนี่ยพี่ยาม
ไหวครับไหวครับ
หนูเห็นพี่หาวอยู่บ่อยๆ ลองเอาลูกอมอันนี้ไปกินสิ รับรองว่าหายง่วงแน่
ขอบคุณนะครับ คุณเหมือนใจดีจังเลย
3 บาทค่ะ พี่เอา2 เม็ดเลยไหม คุ้มกว่านะ2 เม็ด5 บาท
งั้นเอามาก็ได้ครับ
นี่ค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะพี่ งั้นหนูกลับบ้านก่อนนะ
2 เม็ด5 บาท
วันนี้ยอดขายถล่มทลายเลย วิธี hard sell นี่ก็ได้ผลเหมือนกันนะเนี่ย พรุ่งนี้ต้องเพิ่ม skill เนียนให้มากกว่านี้แหละ
ฝากถามคนรู้จักด้วยนะคะ เผื่อเขาสนใจอยากซื้อที่
ได้เลยค่ะ ถ่ายรูปแล้วก็พิมพ์ข้อมูลลง Facebook นะคะ เดี๋ยวฉันช่วยแชร์
ค่ะ
ฉันก็อยากได้นะคะแต่ติดตรงว่าไม่มีตังค์ละสิ
แป้ง จะขายที่เหรอ
ใช่ค่ะ แม่ฉันจะขายที่
ฉันก็ขายที่เหมือนกันนะ ที่ตัดเล็บ ที่หนีบผม ที่นอน สนใจไหม
นี่ยายแม่ค้า มาถึงก็เนียนขายของเลยนะ
เออ พูดถึงที่ตัดเล็บ ฉันกำลังอยากได้ใหม่พอดีเลย
ฉันมีนะ อยู่ที่โต๊ะ เดี๋ยวไปเอาให้ นี่ค่ะ 30 บาท
นี่ค่ะ งั้นฉันขอไปทำงานก่อนนะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
เอออีฟได้ข่าวไหมอ่ะพลอยการเงินกับปอนการตลาดเขาแอบคบกันอยู่นะ
จริงเหรอ ไปแอบคบกันตอนไหนอะ
พวกแกก็ชอบเผือกเรื่องชาวบ้านเหมือนกันเนาะ ฉันก็ชอบเผือก แต่ว่าเป็นเผือกทอดนะ สนใจไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเอามาให้
ขายของอีกแล้วรีบทำงานเถอะแกอะหัวหน้าเขารีบเอางานอยู่
ไม่ต้องมาทำหน้าเซ็ง ขยันทำงานให้เหมือนขยันขายของบ้าง
ทำไมวันนี้ขายของไม่ปังเลย สงสัยต้อง hard sell ให้มากกว่านี้แล้ว
แฮ่
เรื่องอะไรของแกเนี่ย
ก็เลยใจเอ๋ไง
ฉันถามไม่ได้เอาคำตอบ มันคือคำอุทานเข้าใจไหม
อุทานที่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหม
โอ้ยนั่นมันอุทยาน ไอ้นี่นะกวนแต่เช้าเลย
สองคนนี้เถียงอะไรกันตั้งแต่เช้าคะเนี่ย เสียงดังแบบนี้คงเจ็บคอแย่เลย
อันนี้เอามาขายอีกแล้วใช่ไหมครับ
แหม อย่าเรียกว่าขายเลยค่ะ เรียกว่าส่งต่อของดีๆ แต่ไม่ได้ให้ฟรีแค่นั้นเอง
แต่ฉันไม่ได้เจ็บคอนะสิ
ใช่ครับ ผมก็ไม่ได้เจ็บเหมือนกัน
ถ้างั้นเจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมานะคะ
ฉันเลยอึดอัดใจจริงๆทุกครั้งเลยนะที่ได้เจอคุณหมวยอะ
นั่นสิ ไอ้ขยันขายของมันก็ดีอยู่หรอก แต่เนี่ยยัดเยียดเกินไป
ถ้าเป็นในโซเชียลเราก็คงไปคอมเมนต์ฝากร้านตามเพจแน่
โอ๊ยไม่ต้องตามเพจหรอก ขนาดฉันโพสต์ขายที่ดิน คุณหมวยยังมาตามคอมเมนต์ขายที่ตัดเล็บอยู่เลย
ๆแต่แบบเนี้ยมันเกินไปจริงนะ
ใช่
ใช่ หมายถึงแกอู้งานเกินไปแล้ว
ก็แกชวนฉันคุยอยู่เนี่ย เฮ้ย
อ้าวอีฟยังไม่มาเหรอ
ยังเลยอ่ะสงสัยเราติดมั้ง
เออ พูดถึงรถติด ฉันมีกะละแมมาขาย เหนียวนุ่มติดมือ แกสนใจไหม
เฮ้ย แกเลิกแทรกขายของสักทีได้ไหมเนี่ย เอ้าอีฟแกเป็นไรอ่ะ
ฉันเพิ่งโดนแฟนบอกเลิกอะ
โอ้ยไม่เป็นไรนะแก ใจเย็น ไม่เป็นไรนะไม่ต้องร้อง
โห ร้องไห้จนไม่มีน้ำตาละมั้งเนี่ย อืม น้ำใบเตย เอาไปเติมน้ำในร่างกายหน่อย
ฉันดีขึ้นแล้วแหละ ขอบใจพวกแกมากนะ
ค่าน้ำใบเตย 20 บาท
หมวยนี่เพื่อนเสียใจอยู่นะ
เอาเสียใจก็ต้อง move on สิ ฉันมีโรลออนขายด้วยนะ สนใจไหม
นี่หมวย เข้าใจนะว่าอยากขายของอะแต่มันใช่เวลาปะดูมั่งเหอะ
นี่แกไม่ได้เป็นห่วงฉันจริงๆเลยสิ
เฮ้ยรอฉันด้วยสิ เดี๋ยวนี้ หมวยฉันก็ติดการขายของมากเกินไปแล้วนะจนไม่เกรงใจพวกเราเลยอะ
ฉันก็ไม่คิดว่าคุณหมวยจะเป็นขนาดนี้อ่ะ
ใช่ขนาดวันก่อนผมยืนเกาหัวคุณหมวยยังเสนอยาสระผมขจัดรังแคให้ผมเลยครับ
ยอมใจในความขยันขายของของหมวยนะ แต่มันก็ผิดวิธีอ่ะ
ฉันอยากจะขอความร่วมมือแม่บ้านแล้วก็พี่ยามช่วยทำตามแผนของพวกฉันหน่อย
โอ้ย ฝนตกอะไรแต่เช้าเนี่ย พี่อามคะ ไม่มีพรมเช็ดเท้าเหรอคะ
มีนะครับ
ไหนอะคะ ทำไมไม่เอามาวางอะ
ถ้าคุณหมวยอยากได้อะผมมีขายนะครับผืนละ70 บาท
ฮะ แบบนี้ต้องขายด้วยเหรอ
ใช่ครับ มาเป็นของจากร้านเมียของผม ใช้ดีนะครับ คุณหมวยลองซื้อกลับไปใช้ที่บ้านดูไหมครับ
เออ ไม่เป็นไรค่ะ ที่บ้านมีแล้ว
คุณหมวยเดินเข้ามาได้เลยนะครับ อย่างมากเนี่ยแป้งก็โดนด่า หรือไม่ก็โดนไล่ออกเลยนะครับ
งั้น เอามาผืนหนึ่งก็ได้ค่ะ
นี่เลยครับ70 บาท ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวครับ คุณหมวยไม่เอาผมไปด้วยเหรอครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เอาไว้ตรงนี้แหละ เอา แม็กหมดอ่ะ ใครมีลูกแม็กบ้างอ่ะ
ฉันมีนะ
ฉันขอหน่อยสิ
ขอไม่ได้หรอกนะ ฉันขาย
แต่ฉันขอมาแม็กกระดาษแค่นิดเดียวเองนะ
ฉันแบ่งขายได้นะ แถวละ10 บาท ครึ่งแถว5 บาท เอาไหม
ฉันไม่เอาก็ได้ มาเดือแกมีสกอตเทปไหม
อ๋อ มีสิ เนี่ย แกจะเอากี่เซนนะ
อะ
ฉันขายเซนละ1 บาท จะเอากี่เซนล่ะ
อะไรของพวกแกเนี่ย อย่ามัวแต่เล่นได้ไหม ฉันต้องรีบทำงาน
ถ้าจะใช้ก็ต้องซื้อจ้ะ
ฉันมาเก็บขยะค่ะ อุ๊ยทำไมโต๊ะคุณหมวยไม่มีถังขยะล่ะ ฉันมีขายนะ เอาไหมคะ ทำไมคุณหมวยดูหน้าที่ซีดคะ ยังไม่กินข้าวมาใช่ไหม ฉันมีหมูปิ้งนะ ขายไม้ละ7 บาท ถูกกว่าที่ตลาดอีก เอาไหมคะ
คุณแม่บ้านคะ
อุ๊ย คุณหมวยดูเสียงแหบๆนะคะ ฉันมีลูกอมนะ อมแล้วชุ่มคอเลย ฉันขายราคากันเองเลยค่ะ
โอ๊ย นี่ทุกคนเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย
ก็เป็นแม่ค้าเหมือนแกไง
ใช่ ก็ทำเหมือนแกทุกอย่างไง
ฉันก็ทำตามที่ทุกคนบอกมาอีกทีนะคะ
นี่ทุกคนกำลังจะเอาคืนฉันเหรอ
ใช่ เป็นไงล่ะ ทีเนี้ยเข้าใจความรู้สึกคนที่โดนยัดเยียดให้ซื้อของหรือยัง
ฉันรู้สึกแล้วว่ามันน่ารำคาญอะ
ฉันรู้นะว่าแกอยากขายของอ่ะ
ถ้าแกมั่นใจว่าของแกดีจริงอ่ะ เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาซื้อเองแหละ
เข้าใจแล้ว ฉันจะลองเอาไปปรับปรุงดูนะ
แต่จะว่าไป skill การขายของของแม่บ้านนี่ก็ยิ่งกว่ายายหมวยอีกนะคะ
จริง จี้จนหมวยไปไม่ถูกเลยอ่ะ
พอดีฉันเป็นแม่ค้าเก่านะคะ
อ้าว แล้วทำไมถึงเลิกเป็นแม่ค้าล่ะคะ
คงเป็นเพราะขายของแบบนี้แหละค่ะ โดนลูกค้าด่าต้องออกมาหางานใหม่ทำ
ดีนะ ที่ฉันไม่โดนพวกแกด่าขนาดนั้น
แต่เมื่อกี้อ่ะก็เกือบแล้วเหมือนกันแหละ
โหแป้งเล่นอะไรเนี่ย
ก็เล่นจ้าเอ๋ไง
แหม มีเอาคืนซะด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
ผมกับแป้งไม่ได้เถียงอะไรกันเลยนะครับ
ใช่ใช่ไม่ได้เจ็บคอแล้วก็ไม่มีอาการอะไรเลย
หมวยไม่ได้จะเอาอะไรมาขายค่ะ แค่จะเอาขนมปังมาให้ชิม ถ้าอร่อยก็ค่อยสั่งนะคะ หมวยว่าจะทำตามออเดอร์ จะได้ไม่ต้องกดดันตัวเองให้ขายให้หมดด้วย นี่ค่ะ
ดีเลยครับ พวกผมจะได้ไม่ต้องกดดันด้วย
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ที่ผ่านมาหมวยต้องขอโทษด้วยนะคะ
อืม อร่อยมากเลยค่ะ